นี่คือปัญหานะครับ เห็นไหมครับ การที่ทุเรียนติดลูกมากจนเกินไปก็คือปัญหา อันนี้คือผลที่ผมแต่งดอกนะครับ แต่งมาตั้งแต่ต้นเลย การแต่งดอกช่วยให้ทุเรียนนั้น พัฒนาการในเรื่องของการติดดอกดี ติดลูกมากขึ้น แต่การติดลูกมากไม่เป็นประโยชน์กับต้นของทุเรียนเลย โดยเฉพาะทุเรียนสาวแบบนี้ เราจะต้องทำอย่างไรต่อ ตามไปดู เบื้องต้นผมจะลดรายจ่ายในเรื่องของการแต่งลูกให้กับ ทุเรียนนะครับ เพื่อลดรายจ่ายให้กับลำต้น อย่างช่อนี้นะครับ มีหลายลูกเลย เราก็เริ่มคัดนะครับ คัดลูกที่ เป็นท้ายเป็ดออกไปก่อน วัตถุประสงค์เราไว้ประมาณสัก2ลูก แต่เราไว้3เผื่อว่าในโอกาสต่อไปนั้นจะเจอกับปัญหาอาจจะเหลืออยู่บ้างลูก2ลูกนะครับ ช่อนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้คือไว้ช่อไว้ลูกเดียวเลย ต่อมาช่อนี้เห็นไหมครับ ลูกนี้ไม่สวยนะครับ บิดออกไปก่อนกิ่งนี้คือกินอาหารฟรีมายาวมาถึงขนาดนี้เลย ผมคัดเลยนะครับเอาเลือกลูกที่ท้ายเป็ดออกก่อน คัด ผมเหลือไว้ประมาณ3ลูกครับ เหลือสุดท้ายก็คือลูกเดียวถึง2ลูกครับ โดยประมาณนี้ครับ